สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ๆทุกคนครับผม อาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เบิ่งนกนำกันครับผม นี่ครับ นี่เจ้าเพิ่มพูนครับผม จะได้สี่ตัวแล้วครับ นกฝึกครับตัวนี้ นี่นกปากขอครับ นี่ครับผมเจ้าปากขอครับ เพิ่งได้ครับผมไม่ได้ยินเสียงห้องครับ ปากขอปากห่วงสร้างครับผม นี่ครับ เบิ่งตัวตีครับผม ตัวนี้สองกุ๊กเต็มครับ คาลมครับ นี่ครับ เพิ่งเอาขึงกรงในสามมือครับขันแล้วครับ สองกุ๊กครับตัวนี้ครับ กรงรวมครับผม นกกรงรวมสิบห้าตัวครับ อาจารย์ท่านใด เอฟ ซี ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์ไว้ครับผม นี่ครับ สิบห้าตัวพันหนึ่งครับรวมส่งครับแล้วครับมีคู่อ่างสองตัวครับผม อ่างสองอ่างสองสองคำครับ อ่างสี่ มีตัวหนึ่งครับผมอ่างสี่คำครับ ครับผมเบิ่งเอาครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับสิบห้าตัวครับ พันหนึ่งมารวมส่งครับผม นี่ครับ แบ่งให้กันถูกๆไปครับผมไปเล่นครับไปช้ำไว้ครับ นี่ครับ เจอเลยเจ้าเฮงๆครับ เจอเลยเจ้าเฮงหมดเลยครับนี่ ตัวอ่างอ่างสองครับปอกหลุดครับ ไม่ว่าจำโตได้ดอกครับผม นี่ครับ มันจะมีเสียนสออยู่หน้าอกเขาอยู่ครับ ตัวปอกเขียวนี่เขาล้มครับนี่ นี่ครับ อ่างซีปอกขาวครับผม ตัวนั้นเขามือ ตัวปอกเหลืองอยู่ข้างล่างนี่มือเขาพรรษาครับนี่ครับ เอฟ ซี เพิ่นจองแล้วครับนี่ตัวนี้ครับ โทรเข้ามาแตะมือมือเขาพรรษาครับผมนี่ตัวตัวปอกเหลืองข้างล่างเลยครับ ตัวอ่างสองครับคือตัวนี้ครับ นี่นี่ครับตัวนี้ครับ ข้าวล้มครับอ่างสองมีข้าวล้มครับมีขัดมีหนุนครับตัวนี้ครับนี่นี่นี่ เฉลยตัวสี่สิบเจ็ดครับ นี่ครับผมตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เอาชี้ให้ครับตัวนี้ครับ นี่ครับ อาจารย์ท่านใด เอฟ ซี ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับผมนะคุณจิมเบอร์เวทาครับ ครับผมสิบห้าตัวครับผม พันหนึ่งมูรวมส่งครับ ครับ ให้เบิ้งครับผมนก นี่ตัวสวยๆงามๆครับผม นี่ตัวหนึ่งครับผม ปอกสีฟ้านะครับ เขาล้มครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ในกรงรวมนี้อ่างอยู่สามตัวครับ อ่างสองอ่างสามอ่างสี่ครับผม เบิ่งในคลิปนะครับผมคลิปมันมีคลิปอยู่ครับผม ครับที่ว่าตัวกันครับผม เปิดเบิ่งได้ครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมผมชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้คือเก่าแล้วครับ ครับผม คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ สายแล้วครับเข้างานครับผม นกปากขอไปสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เอิกบานครับเอิกใหญ่ครับนกตัวนี้ครับ นี่ครับ ปากขอห่วงสร้างนี่ครับ ตัวนี้ เอฟ ซี เพิ่นเอาแล้วครับผม เป็นนกริ้วเฟียงครับ นี่ครับลงให้เบิ้งคือครับ ตัวนี้เฉลยเจ้าท้องเอกครับผม นี่ครับ เฉลยเจ้าท้องเอกครับเพิ่นเอาแล้วครับผม ที่มีฝากไว้สักนิดครับสวัสดีครับ